ที่โรงเรียนลำปางกัลยาณีอำเภอเมืองจังหวัดลำปาง ชุดปฏิบัติการกิจการพลเรือนมณฑลทหารบกที่ สามสิบสอง ร่วมกับคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิจากมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามจังหวัดพิษณุโลก ตัดสินการประกวดคีตวัฒนศิลป์บรรเลงไทยเพื่อแผ่นดินปีที่สอง รอบคัดเลือกตัวแทนเยาวชนจากกองทัพภาคที่ สาม เข้าสู่รอบการแข่งขันระดับกองระดับภาค โดยผลปรากฏว่าวง แอล เค เอส Band ได้รับการคัดเลือกเข้าร่วมแข่งขันประเภทวงดนตรีสากลร่วมสมัย และวงกัลยาณีศรีล้านนา เข้าร่วมแข่งขันประเภทวงดนตรีไทย สำหรับกิจกรรมการประกวดคีตวัฒนศิลป์ครั้งนี้ เป็นการเปิดเวทีให้นักเรียนได้แสดงออกถึงความสามารถพิเศษ เน้นการใช้เครื่องดนตรีไทย เครื่องดนตรีพื้นบ้าน หรือทำนองของดนตรีพื้นบ้าน มาสร้างความสุขสนุกสนาน อันเป็นการอนุรักษ์วงดนตรีไทยและเพลงไทย ไว้เป็นสมบัติของชาติ พร้อมไปกับการสนับสนุนให้เยาวชนใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์